โอวาทธรรมจากหลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านสอนเรื่องบ้านที่แท้จริง บ้านที่ซื้อมาหรือสร้างขึ้นมา หลวงปู่ชาสุภัทโทท่านเรียกว่า บ้านของโลกหรือบ้านข้างนอก ไม่ใช่บ้านที่แท้จริง อาศัยอยู่ได้ชั่วคราวแล้วก็ต้องจากไป บ้านที่สอง คือร่างกาย เราเข้าใจว่าเป็นของเรา ก็ไม่ใช่อีก มันแก่ มันผุพังไปทุกวัน ห้ามก็ไม่ฟัง อยากให้มันคงทนถาวรอยู่ยาวนานก็เป็นไปไม่ได้ บ้านที่สาม คือตัวอัตตา ที่ความคิด จิตใจสร้างขึ้น แล้วสมมุติให้เล่นบท เป็นตัวนั่นตัวนี่ มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ มีฐานะทางสังคมรองรับ แต่พอถึงวันเกษียณอายุ บ้านหลังนี้พังลงในพริบตา จะยื้อหยุดอย่างไรก็ไม่ได้ บ้านที่แท้จริงคือความรู้สึกที่มันสงบ อยู่ในส่วนลึกของจิตใจ ถูกความคิดและอารมณ์ต่างๆ ปกคลุมไว้ ต้องอาศัยการเจริญสติให้เกิดสมาธิและปัญญาจึงจะมองเห็น และเข้าไปอาศัยในบ้านหลังนั้นได้ บ้านหลังนี้เป็นอกาลิโก อยู่ได้ตลอดกาล ไม่มีวันผุพัง มีความสมบูรณ์พร้อมในตัว ไม่ต้องการเครื่องเรือน หรือของตกแต่งใดๆเพิ่มเติม คนที่จะเข้าไปได้ต้องวางทุกอย่างให้หมดเสียก่อน จึงจะเข้าไปอาศัยได้ ชีวิตของเราทุกคนเหมือนการเดินทาง แวะพักชั่วคราว เข้าบ้านหลังนั้น ออกหลังนี้เรื่อยไป แต่ไม่เคยสบายใจได้นาน เพราะมันไม่สงบเหมือนได้อยู่บ้านตนเอง บ้านที่แท้จริงของเราอยู่ที่ไหน หลวงปู่ชาสุภัทโทท่านสอนว่าความสงบนั่นแหละคือบ้านจริงๆของเรา ที่มาจาก Facebook สำนักปฏิบัติธรรมอุดมศิลป์ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ